สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับพร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมี ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ การกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของโชคลาภหรือเรื่องราวอันชวนให้แสวงไปถึงหนทางในการเสี่ยงโชคล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อความศรัทธาของคนไทยที่ไม่เคยจะเลือนหายไปแม้ว่าวันเวลาจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่ความเชื่อเรื่องราวเหล่านี้ก็ยังคงอยู่แม้ว่าสถานที่ที่สิ่งลี้ลับเหล่านี้จะอยู่ไกลแสนไกลหนทางจะยากลำบากสักเพียงไหนก็ตามอย่างศาลแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่เกาะกลางทะเลของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นคือศาลเจ้าแม่นมสาวเป็นศาลที่ผู้คนมากมายต่างรู้จักทั้งชาวบ้านและบรรดาเหล่านักท่องเที่ยวต่างรู้กันดีถึงอาถรรพ์และความศักดิ์สิทธิ์ของศาลแห่งนี้ว่ากันว่าที่นี่ขึ้นชื่อนักเรื่องของการขอเลขเด็ดขอโชคลาภขอตัวเลขแม่นๆรวมไปถึงการขอพรเรื่องราวของการออกทะเลไปหาปลาเรื่องความรักและรวมไปถึงการขอบุตรศาลเจ้าแม่นมสาวแห่งนี้เป็นศาลอีกแห่งหนึ่งที่มีชื่ออันเลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์และแรงปรารถนาในการขอพรในทุกๆเรื่องให้สุขสมหวังในทุกๆด้านทุกประการตั้งแต่ในอดีตจบจนปัจจุบันก็ยังเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์และความศรัทธาที่เหล่าบรรดาไม่ว่าผู้คนจะมาจากทิศทางใดที่ให้ความเคารพณศาลแห่งนี้แต่น้อยคนนักที่จะทราบว่าการขอพรที่ถูกต้องต้องทำอย่างไรถึงจะได้พรดังหวังและสมปรารถนาในที่สุด การขอพรณที่แห่งนี้ต้องบอกให้ชัดเจนว่าเราต้องการอะไรกันแน่ปรารถนาสิ่งใดและเมื่อสุขสมหวังดังใจแล้วก็ให้แก้สิ่งที่ได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้ให้เสร็จสิ้นอย่าติดค้างไว้โดยเด็ดขาดชาวบ้านที่นี่แทบทุกคนต่างให้ความเคารพความศรัทธาในศาลเจ้าแม่นมสาวเป็นอย่างมากศาลเจ้าแม่นมสาวถือเป็นสิ่งที่สักการะของชาวบ้านชาวเรือผู้ที่ต้องการบนบานอะไรมักจะได้สิ่งนั้นเสมอและสำหรับสิ่งของที่ชาวบ้านใช้ในการแก้บนนั่นก็คือยกทรงชั้นในของสุภาพสตรีเครื่องสำอางของใช้สำหรับผู้หญิงตามตำนานยังเล่าอีกว่าเมื่อครั้งพายุเกที่พัดผ่านเมืองไทยบ้านในละแวกนั้นต้องพังไปหลายหลังแต่ที่น่าแปลกใจศาลเจ้าแม่นมสาวซึ่งสร้างด้วยไม้ในช่วงนั้นไม่พังเหมือนบ้านอื่นๆแต่กลับยังคงสภาพเหมือนเดิมไม่มีการผุพังแต่อย่างใดและอีกสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านต่างรู้และไม่มีใครกล้าที่จะลองดีนั่นคือการเก็บก้อนหินจากเกาะเพราะว่าหากคุณพลั้งเผลอไปเก็บแล้วแล้วก็คุณอาจจะเจอดีเข้าในแบบที่ชาวบ้านเล่ากันว่าจะอยู่บ้านแบบไม่ติดกันเลยทีเดียวคุณจะรีบนำสิ่งของนั้นกลับคืนมาณที่แห่งนี้ทันที เชื่อกันว่าอาจเป็นเพราะแรงอาถรรพ์ที่เกิดจากความรักที่เจ้าแม่นมสาวมีแก่เกาะแห่งนี้ ซึ่งท่านคอยดูแลปกปักรักษาชาวบ้านและผู้คนที่ให้ความเคารพศรัทธา และตัวเลขเจ้าแม่นมสาวนั่นคือเลข 7 เลข 4 เลข 3 เลข 6 และเลข 24 เป็นตัวเลขที่เชื่อกันว่าเกิดจากแรงอาถรรพ์ความศรัทธาของเจ้าแม่นมสาว ความเชื่อความศรัทธาอาจเกิดจากสิ่งเล็กๆที่เราเรียกว่าเรื่องเล่า และสุดท้ายกลับกลายมาเป็นตำนานที่ทำให้เราเกิดความเคารพและศรัทธาในที่สุด อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความเชื่อ เรื่องเร้นมุมลับ ช่วงเวลาที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเรื่องราวดีๆ กับงวดนี้รวย